ยกมือ ออกมา รอลงไป รอลงไป เอาเดี๋ยวไม่ต้องอย่าเพิ่งใส่กุญแจมือใส่กุญแจมือใส่กุญแจมือ ก่อนลงก่อน เดี๋ยวผมขัดขาผมอยู่ ใส่กุญแจมือ
เอามือออกเอาอันนี้ออก ใส่ด้านหลัง
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม ขัดขาผมอยู่
นี่ครับจับได้คาแท็กซี่เลย นายเยยินครับเป็นชาวเมียนมาเช่นเดียวกันอายุ 27 ปีครับ จังหวะที่นี่ กำลังนั่งรถแท็กซี่ไปหาญาติที่แถวแถวบางขุนเทียนครับ ตำรวจก็นำกำลังเข้าไปจับกุมตัวคือก่อนหน้านี้จับได้แล้ว1คนครับก็คือนายยาสาธงอายุ 29 ปีนะครับ หลังจากที่ไปแทงนางมิมิเออายุ 51 ปีนะครับ ตายเลยอ่ะแล้วก็ผัวของนางมิมิเอได้รับบาดเจ็บสาหัสครับเมื่อคืนวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาหน้าห้องเช่าในซอยโรจนกุลอำเภอบางบ่อสมุทรปราการนะครับ คือจังหวะนั้นเนี่ยตัวนายยาสาธงเนี่ยนะครับ เหมือนกับว่าโมโหเมียไงเมียมาตามกลับบ้านครับกำลังกงเหล้ากับเพื่อนอยู่นะครับนี่เรียกมาสอบปากคำที่โรงพักครับต้องให้ล่ามช่วยแปลภาษาให้ เขาก็ให้การบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกำลังเมาได้ที่ติดลมอยู่เมียมาดามกลับบ้าน ด้วยความไม่พอใจก็เลยทะเลาะกับเมียทำลายข้าวของนะครับเมื่อกี้นี้เห็นไหมครับประตูห้องเนี่ยพังไปหมดเลย จังหวะนั้นครับคนดูแลห้องพักก็เหมือนเดินมาเตือนบอกว่าเฮ้ยเบาๆเสียงหน่อย คนอื่นเขาหลับนอนกันหมดแล้ว ตอนนั้นด้วยความโมโหเมียอยู่แล้ว
นี่เป็น
แล้วก็ฉุนน่ะว่าเอ้ยตอนนั้นเนี่ยเหมือนจะมาห้ามทำไม เมาอยู่ด้วยครับ
อ๋อเป็นน้องเขย
ก็เลยเดินไปตามน้องเขยที่อยู่ห้องติดกันครับก็คือนายเยยินที่ถูกจับตัวล่าสุดนี่แหละไปจัดการเลย
แล้วคนที่ มือแทงคน
พอเห็นว่าคนดูแลห้องพักถือกรรไกรเดินเข้ามาก็เกิดเหตุชุลมุนครับจนกระทั่งพลาดไปโดนเมียของคนดูแลห้องพักตายนี่แหละไปฟังเสียงนิดนึงครับ
แฟนเราไปด้วย ภรรยาเมีย
ทะเลาะกันแฟนอยู่ มาเลย
ทะเลาะกับเมีย
เจอกันเมีย
อ่า
เจอกันเมียอยู่ว่าใจไม่ธรรมดาไม่ใช่
อะไรนะ
ใจมันไม่ธรรมดาไม่ใช่แล้วว่าใจโมโหอยู่ไง
อ๋อโมโหอยู่
ว่าโมโหอยู่แต่ว่าคนนี้มีคนไต่เนี่ยมีคนไต่แล้วมาหาตาแล้วคนนี้
เหมือน อืม
แต่นี้ก็ไม่เทียบกันว่าตัวนี้แค่นี้ครับ
ก็เลย อ๋อแล้วทะเลาะกับเมียแล้วคนตายก็มาต่อว่าที่ห้อง
ก็ มาที่ห้องครับ
ทีนี้ก็เลยโมโห
โอ้โห
อ๋อก็เลยไปตาม
แต่ไปตามแล้วก็มีคนไต่ออกมาด้วยว่าผัวมีคนไต่อะ
อืม
แต่ออกมาบิด เมียยาว แล้วก็มาตาย
ออกมาแล้วก็ถือมีดมาด้วยเหรอ
เอาถือมีดด้วย
นี่ครับคือในด้านคดีความเองนะครับผู้กำกับสภ.คลองด่านพันตำรวจเอกธนูเพชรชมาเลิศนะครับก็บอกว่าแม้ว่าผู้ต้องหาทั้งคู่จะบอกว่าโมโหที่ คนดูแลห้องพัก กับเมีย
ผู้ชายนะครับส่วนผู้หญิงเสียชีวิตนี้
มาดุมาด่าคือเขาลักษณะน่าจะเป็นการเตือนมากกว่าก็ส่งเสียงดังอ่ะทะเลาะกับเมียอยู่นะใช่ไหม
บริเวณที่เกิดเหตุนะครับก็เป็นสามีภรรยากันนะครับ ทะเลาะกับอีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ชายทั้งคู่
ส่งเสียงดังเขาก็กลัวว่าคนที่อยู่ห้องอื่นๆเขาจะหลับนอนกันไม่ได้ครับก็เลยคงจะมาดุมาเตือนนะ
ซึ่งได้แทง กันในจุดที่เกิดเหตุแล้วก็หลบหนีไปผู้ชายหลบหนีไปก็เป็น ลักษณะญาติๆกันนะครับ
ด้วยความโมโห
แล้วก็หลบหนีไป
แต่เขาบอกว่าไม่ได้มีการวางแผนไว้ก่อนนะ
ที่หลังเมื่อที่เกิดเหตุแล้วอะไรแล้ว
ตำรวจบอกว่า
ก็
คือถึงแม้ว่าจะให้การแบบนั้นไปนะครับแต่ก็ต้องดำเนินคดีไปตามพยานหลักฐานทั้งหมดเบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าคนตายนะครับ
คิดว่าจะเจอ ช่วงเที่ยงไม่เจอไปเจอ
ส่วนประเด็นอื่นๆเดี๋ยวรอสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งครับ
ใกล้ที่เกิดเหตุเหมือนกันนะครับ
ค่ะ